สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบุ๋มจะมาเผยเคล็ดลับของการดูแลสุขภาพที่ง่ายแสนง่ายมาฝากกันนะคะ นั่นก็คือการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และจำเป็นต่อร่างกายนั่นเองค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนะคะมีทั้งฝุ่นควันมลภาวะ PM 2.5 เชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆ ที่พัฒนาสายพันธุ์อาทิไวรัสโคโรนานะคะ ที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปทำลายเซลล์ต่างๆของร่างกายเราอยู่ทุกวันค่ะ เราจึงต้องเติมสารอาหารโปรตีนวิตามินเกลือแร่เพื่อให้บำรุงฟื้นฟูและเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ นมผึ้งค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆตัวหนึ่งที่บุ๋มทานเองมาอย่างยาวนานนะคะ ตอนนี้บุ๋มเห็นนะคะว่าในไทยของเราเนี่ยมีจำหน่ายหลายแบรนด์มากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะในตัวผมเองอยากจะแนะนำนะคะ Auswelllife RoyalJelly เขาเป็นนมผึ้งแท้ผลิตและนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียค่ะ ที่มีโดสเข้มข้นสูงสุดในท้องตลาดเลยนะคะ มีสารอาหารครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนวิตามินเกลือแร่มากกว่า 30 ชนิดค่ะ อัดแน่นเต็มเม็ดและเป็นนมผึ้งแท้ๆ 100% ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันด้วยนะคะ ทานต่อเนื่องยาวนานเนี่ยนะคะ ก็ทานได้เลยไม่อ้วนแน่นอนค่ะบุ๋มแนะนำให้กับคนรอบตัวบุ๋มด้วยนะคะ บุ๋มเองก็ได้ลองทานตลอดนะคะ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าดีมากๆในเรื่องของสุขภาพค่ะยังตัวบุ๋มเองนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์การทำงานค่ะ ที่อัดแน่นทุกชั่วโมงนะคะ ทั้งงานพิธีกรนะคะ ติดต่อกัน 3-4 รายการนอนดึกตื่นเช้านะคะ ยอมรับเลยนะคะว่ามีความเครียดอ่อนเพลียสะสม แล้วก็มีอาการปวดหัวไมเกรนอยู่บ่อยๆค่ะ แต่โชคดีนะคะ ที่บุ๋มมีเจ้าตัวนี้ค่ะ Auswelllife RoyalJelly นะคะ บุ๋มทานทุกวันทานเป็นประจำเลยนะคะ 1-2 เม็ดก่อนนอนนั่นเองค่ะ อาการปวดหัวไมเกรน หายไปเลยค่ะ และแถมยังช่วยตอนตื่นนอนนะคะ ร่างกายสดชื่นกระปี้กระเป๋า ไม่มีเพลียไม่มีง่วงนอนง่วงซึมเลยล่ะค่ะ หลายคนถามบุ๋มนะคะ ว่าไปเอาพลังมาจากไหนในการทำงาน ถึงทำงานได้ดีมากขนาดนี้ <laughs> นี่เลยค่ะ โดยเฉพาะสาวๆนะคะ คนไหนที่มีปัญหา ปวดตัวปวดประจำเดือนนะคะ อาการวัยทองฮอร์โมนไม่สมดุล ก็ต้องจำเป็นเลยนะคะ ต้องทานเจ้านมผึ้ง Auswelllife RoyalJelly เหมือนกันค่ะ เพราะอย่างตัวบุ๋มทานแล้วนะคะ ไม่มีอาการปวดท้องในช่วงที่เป็นประจำเดือนอีกเลยนะคะ บอกแล้วว่าทานแล้วดีมากๆเลยค่ะ และทางด้านของความสวยความงามนะคะ ผลลัพธ์โอ้โห ก็ดีเลิศไม่แพ้กันเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของการฟื้นฟูของผิวพรรณเรื่องของฝ้ากระ หายห่วงได้เลยค่ะ บำรุงเล็บบำรุงเส้นผมนะคะทำให้ดกดำสวยเงางามอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของยาอายุวัฒนะขนาดแท้ที่ช่วยดูแลสุขภาพของบุ๋มได้ครบจริงๆเลยละค่ะ อะไรดี บุ๋มก็ว่าดี บุ๋มกล้าการันตีนะคะ ได้เลยค่ะว่านมผึ้งแท้ของ Auswelllife ทานแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ และในเรื่องของคุณภาพเขามีเครื่องหมายรับรองความปลอดภัยครบเลยค่ะ ทั้งอย.ไทยอย.ออสเตรเลีย และที่สำคัญมีเครื่องหมายฮาลาลอีกด้วยนะคะ ทานทั้งทีนะคะ ต้องเลือกทานสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ บุ๋มขอเลือกนมผึ้งแท้จาก Auswelllife เท่านั้นค่ะ